เอ่อขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ วันนี้เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ ได้มีการจัดผู้เชี่ยวชาญในการถ่ายภาพนะคะ เพื่อให้ข้อแนะนำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ทราบถึงแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ห้องประชุมบชนนะคะ ขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ สามารถเข้ารับชมแล้วก็เข้ามาดูในการอบรมครั้งนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ จะไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่บริเวณหน้ารัฐสภานะคะ ขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านด้วยเช่นกันค่ะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงเจตนารมณ์ของศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ ว่าประชาชนทุกคนนะคะ มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะชุมนุมโดยสงบโดยปราศจากอาวุธ และต้องไม่กระทบต่อเอ่อความสงบเรียบร้อย และไม่และขออภัยค่ะ ต้องไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นด้วยเช่นกันค่ะ ศอรสนะคะ มีหน้าที่ในการป้องกันระงับยับยั้ง และแก้ไขบรรเทาความเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชน และความมั่นคงของรัฐค่ะ โดยจะพยายามที่จะปฏิบัติหน้าที่นะคะ ด้วยหลักของสิทธิมนุษยชน เป็นไปตามหลักกฎหมายด้วยความโปร่งใส และเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะคะ ทุกเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนอดกลั้นค่ะ ซึ่งขอเอ่อความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ ว่าวันนี้เรามาชุมนุมกันด้วยความด้วยความสงบเรียบร้อยดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้